สวัสดีครับพี่น้องครับ เปลี่ยนจังใดเนี่ยพี่น้องครับผู้ใดโชคมันตอนนี้สดๆเรากำลังเดินทางไปที่วัดหนองมะเกลือ
ครับ
อยู่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ
เออดีครับ
เลขออกแล้วเมื่อกี้เนี่ย จนมาลืมว่าเลขออก เปลี่ยนจังใดล่ะพี่น้องนี่
โอ้ FC คอมเมนต์มาแล้วอยู่ในเพจถูกหวยไหมท่านป๊าด แสดงว่า
ซื้อใต้ดินซื้อแต่61เนี่ยเพิ่นบอกเมื่อคืนเนี่ยโอ้ย นี่ไหม
บ้านเลขที่
960น่ะเป็นไหน
ป๊าด
อันเนี้ยบ่
38960ท่าน
นี่ละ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  นี่ละ เป็นไดล่ะ เจอกันเลย
อาจารย์อุ๋งอิ๋ง
อาจารย์หญิงเป็นไดเป็นได คิดว่าพี่น้องกี่โซ่กี่หมาน้ำลายอยู่นะครับ960ที่น้องบอกไปเนาะ
ป๊าด389
เบิ่งคอมเมนต์ในคลิปนี้ที่ละนี่ มีแต่60 60 960นี่ยังนี่ไหม นี่ไหม รอเนี่ยมันคอมเมนต์เบิ่ง เต็มเลยอ่ะ เพิ่นต้องถือหลายเทเลย
อื ม
อันเนี้ย960เต็มเต็ม
ป๊าด
โอ้โหสุดจอดซื้อผ่าเจ็ดสีไปโผล่
มาอีกแล้วอุ๋งอิ๋งอ่ะ
โอ้อาจารย์ลุงอิงอ่ะ นะครับ นะพี่น้องบุรีรัมย์มือแรงครับมาโค้งสุดท้ายแล้วครับถือว่าอีก3งานเนาะ
ครับ
งานนี้กับกรุงเทพอีก3 งานเนาะก็ปิด
โอเคไปสามงาน
ฤดูกาลแล้ว
ครับ
นะครับ
ย้อนแสงด้วยมันมืด
ย้อนปะ
ย้อน
ย้อนก็ว่าเป็นอย่างแบบพี่น้องกำลังดีอกดีใจ ป้าดออกอีหลี60เจ้าบ่ได้ซื้อเลขใต้ดินเลยซื้อลอตเตอรี่ไหม06ของแท้
ป๊าด
มามีนัดกันครับหลังจากลงจากกรุงเทพมากับบ้านหลวงหญิงวันที่24เนาะมูลปุ้ยไปถึงศิลป์ที่มันตั้งบ้านเลขที่นี่แหละเขาก็ไปม้วนกันอยู่นั่น
ครับ ครับ ครับ
จาก24พี่น้องพัก1วัน
ครับ
คือวันที่26กับ27เนี่ยจะเป็นแมวล่า
แมวล่าครับ
วงไงรวมศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์อันใดผู้ใดว่างเพิ่นก็ยีมาเบิด
ครับ
นะครับ อยู่หน้าที่ยูโดมนะครับไลฟ์สดทีม คายอ้อ นะครับวันที่26กับ27พอ28เขาปิดฤดูกาล นะครับ แล้วก็มืออื่นนะครับฝาก MV เพลงเต็มคายอ้อนะครับ เวลา2 โมงเช้า 9 นาฬิกา โอ้ 8 นาฬิกา2 โมงเช้า 9 นาฬิกา
อ๋อ <laughs>
โอ้
ดีใจนำเลขหลาย
ดีใจนำเลขหลาย จักปรุงทุนมาปุ๊บ ซื้อแม่ นี่มี อันนี้ก็ 60 เนาะ
มันเหลือบ่หลาย
อันนี้ก็ 61 นี่มี ออกอีหลีว่ะ โอ้ นี่ได้จักบาทหนึ่ง ใบละ 2,000 ในหนึ่งชุดมีอยู่สองใบ ก็ได้ 4,000 8,000 ได้ 12,000
คุ้มบ่
หักค่าซื้อ
20,000
20,000 มีกำไรอยู่ 8,000
เจ้ามืออะติ
อันนี้กำไรคนขาย
เออ เอา ว่าแต่ถืกเลข ถืกนิดถืกน้อย ดีใจเบิด ขอให้เป็นเลขที่มันถูกนะครับ เดี๋ยวจะเข้าเด้อ เฮ็ดคลิปกับย่างโก้พอดี
ยังบ่ประมวลผล
นี่ นี่ เขียวย่องเลย เป็นได้ เป็นได้ ผู้ใดผิด ผู้ใดได้หลาย คอมเมนต์มาได้ครับ ผู้ใดอีฝากมาได้น้ำใจให้น้องครับ มื้อแลงนะครับ ได้เลยนะครับ สำหรับผู้ที่โชคผู้หมาน ผู้สุยก็สู้ถูกต่อไปนะพี่น้อง อย่ายอมแพ้นะครับ วันที่ 1 เอาไหม
พ่อกรรชัยบ่เหลือ ถืกแท้แล้วอ่ะ
แม่นบ่
แม่น เพราะว่าลาวซื้อแต่มื้อพุ้นเลย
เฮ้ย มันออกอีหยังก่อน เดี๋ยว โอ้ย กรรชัยถืกอีหลี ออก 92 แล้วซื้อ 92
เด้อ
แม่น ไปเบิ่งคลิปแล้วว่าหั่นน่ะ
เด้อ อ๋อ ลาวสิบ่ถืกทั้งบนทั้งล่างพุ้นเลย
รถตู้ลาวแหม รถทะเบียนหยังก่อน แม่นบ่
แม่น ลาวลงแล้วนะคะ
ระวังเด้
นี่ ขอบคุณคนรวย
เออ นี่ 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 92 นี่
อ๋อ
ขายลงเงินแล้ววะ ย่านแพ้บรรยากาศใช่วะ
ดูลุงชัย มีแต่คนหมานๆ
เดี๋ยวแอปพิเศษไทยธรรมดาบ่ได้
มีแต่คนหมานๆ ส่วนเราก็สู้ต่อไป
หนูอะนะมีแต่ 69 อันนี้ เออ หนูมีแต่ 69 ไง
โอ้ ถ่ายกล้อง นี่มันไม่เห็นเลข ดูฝากแค่วันนี้
โอ้ย
หนึ่ง โอ้ย ไป
โอ้
ปากีแบบนิ่มๆ ดิ หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะคะ แน่บ่เห็นเลย นี่ ได้บ่คะ เอาไหมบ่
อดิตถูกไหม อดิตอะ ถูกจ้ะ
ถูกอะไร ถูกยิง ถูกยิงเยอะ สวัสดีค่ะ ช่องป้าหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย ไหว้สวยแท้
โอ้ สุดยอด ดีใจเนาะ
ไหนหยิบได้ไหม คุณแม่หยิบให้
โอ้ย ดีใจ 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 สุดยอดไปเลยครับ ขอบคุณอาจารย์อุ๋งอิ๋ง
ผัดพูดแล้วคนอยู่ว่าขอเลขอยู่แล้ว ป๊าด FC ต้องถืกนำหลายแท้ๆ
เนี่ย บ่ต้องซูมนี่เนาะ เลขไหนเนาะ นี่นะ เบ้ย อย่างเท่ โคตรเท่ เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ผู้ใดสู้ ผู้ใดหมานกะคอมเมนต์มาเนี่ยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนี่ อาจารย์มอสขับรถนะครับ นี่
มีอีกบ่ เสี่ยงไว้มีอีกบ่
เอามาขึ้น อีกบ่ นานฮอด 8 นาทีแท้
เอาดูแม่หยิบให้
มีอีกไหมในกระเป๋าแม่มีอีกไหม 06 อีกไหม
มีแต่หมดแล้ว
เอา
เดี๋ยวนะ ไปอื่นหามันแล้ววันที่ 5 อาจจะเป็นได้ครับ
เอา โอเคครับ คลิปนี้ก็ยินดีฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ กำลังเดินทางไป มาชมกันเยอะๆ ครับ อย่าพลาดอีกสี่งานสุดท้าย มีมื้อนี้แล้วก็กรุงเทพฯ
เบิดเลยครับ
กรุงเทพฯเขามีไสแน่ มีพัทยา
พัทยาแล้วก็
ฉลองกรุง
ครับ ลาดกระบัง แล้วก็บางพลีครับ
แล้วก็บางพลี
ครับ
สามงานสุดท้าย ถือว่าเราไปปิดฤดูกาลที่กรุงเทพฯด้วยกัน
ครับ
ก่อนที่มาปิดฤดูกาลอยู่อีสาน
ครับ แล้วก็พี่น้องไทกรุงเทพฯก็สินำมาอีสานเด้ครับบัดนี้
แม่น นำไปปิดฮอดกรุงเทพฯ แล้วกรุงเทพฯก็นำมาพี้อีก
ครับ
ครับ คือยังทุกปีครับ ม่วนซื่นโฮเซล บัตรกลุ่มปิดเฮาก็มีครับ 149 บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ
พร้อมกับโตเกียวมิวสิก
เสื้อคายอ้อแบบอาจารย์มอสใส่อยู่นี่ ตอนนี้ก็มีมาแล้วครับ
ครับ
259 ส่งถึงหน้าบ้านนะครับ รับเชิญโตเกียวมิวสิก นำโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ครับ
นะครับ เอา โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ